สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำหน่อยนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำที่ Time Frame Daily วันนี้ดูมีแท่งสีเขียวเนาะ ปรับตัวขึ้นนะคะ อ่า ไม่เล็กนะ เห็นแท่งเล็กๆอย่างเงี้ย ปรับตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะ เป็นพันกว่าจุดแล้วนะคะ โดยมุมมองที่ Time Frame Daily ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เทรนด์ ซี ซี ไอ บอกว่าแรงขึ้นนั้นพักตัวแรงอยู่นะ แล้วก็แรงลงก็ไม่มีเลยนะ อันนี้คือมุมมองใหญ่ที่ Time Frame Daily นะคะ แต่ราคาจะเคลื่อนไปไหนก่อนนั้นต้องเช็คที่ Time Frame เล็กนะคะ มาดูที่ Time Frame เอส สี่ นะคะ ราคาที่ Time Frame เอส สี่ หลังจากเมื่อวานเราคาดการณ์ว่าราคามีโอกาสลงมาทดสอบแนว support ที่ หนึ่งหกสี่หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ได้นะคะ ก็คือปรับตัวลงได้ต่ำถึงประมาณนี้ได้นะคะ ก็ลงมาถึงพอดีแล้วก็เด้งขึ้นไปเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนตั้ง buy limit ไว้น่าจะเข้าทันนั่นเองนะคะ เมื่อเช้าก็น่าจะได้กำไรกันไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ เอส สี่ เองก็มี Blue Dot จริงๆก็มีตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเขาจะดันราคาขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวเทรนด์นะคะก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่าสัญญาณเทรนด์ ซี ซี ไอ นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงขึ้นนะคะก่อตัวขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังน้อยมากเลย แล้วก็แรงลงนั้นก็หมดแล้วนะคะ ที่ Time Frame เอส สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวไปดูที่ Time Frame เล็กกว่านี้นะคะ ว่าราคาจะ มีโอกาสขึ้นต่อไหม หรือว่าจะย่อกลับแล้วนะคะ มาดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง นะคะ หลังจากที่เมื่อช่วงก่อนเที่ยงนะ ราคามีการขึ้นมาทดสอบ resistance ย่อยที่ หนึ่งหกหกศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ผ่านแหลมขึ้นไปเล็กน้อยแล้วนะคะ และตอนนี้ข้างบนนะคะ มี red dot แล้วนะคะ ก็เอ่อเป็นสัญญาณได้ว่าราคาอาจจะเริ่มถูกกดดันให้ไปช้าๆแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเทรนด์ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วแรงซื้อเริ่มกลับมาแล้ว แต่ว่ามันจะมีการพักตัวเป็นระยะนั่นเอง คือตอนนี้ราคาแรงซื้อมันพักตัวนะคะ แล้ว ที เอช หนึ่ง นั้นแรงขายนะคะ ไม่มีเลย หรือว่าแรงลงไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะคิดว่าเฮ้ยเราจะตามเซลล์ได้หรือยังเนี่ย ก็คือให้ระมัดระวังเลยนะคะ ราคามีโอกาสไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวไปเช็คที่ Time Frame เล็กกว่านี้นะคะ เอ่อ มีแนวโน้มที่ราคาอยากจะไปต่ออยู่นะคะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณ เอ่ เหมือนกับ overbought หรือว่า oversold overbought ของที่ time frame เอ็ม สามสิบ กับ เอ็ม สิบห้า นั้นยังไม่เกิดนะคะ ราคามีโอกาสไปต่อได้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ time frame เอส สี่ นะคะ แรงซื้อกลับมาเต็มนะคะ ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นมาได้ถึงตรงนี้นะคะ ด่านแรกคือ หนึ่งหกแปดศูนย์จุดสี่สอง นะคะ แล้วก็แนวที่สองค่ะ ก็คือตรง หนึ่งหกแปดห้าจุดเจ็ดหก ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะไปช้าๆหน่อยเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือที่ เอส สี่ นั้นทั้งแรงซื้อกับแรงขายยังยังน้อยอยู่ แรงซื้อยังน้อย แต่แรงขายไม่มีเลยนั่นเองนะคะ มันยังมาไม่เต็ม เพราะฉะนั้นให้ตามดูในช่วงตลาดนิวยอร์กนะคะ ว่าแรงซื้อจะกลับมาเต็มไหม แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเย็นนี้นะคะมีข่าวตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาหลายๆตัวนะคะ จะประกาศออกมา เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังการเทรดในช่วงตลาด นิวยอร์กนะคะ แล้วก็ถ้าคุณคนไหนที่เข้าออเดอร์ทันตั้งแต่ช่วงเช้าอยากจะพิจารณาเก็บกำไรเข้าพอร์ตก่อนก็ทำได้เหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ เพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ